Talk คืออะไร
อ๋อ
อืม
ค่ะขออนุญาตพูดถึงเรื่อง Buddy Talk ก็คือมันเป็นการรวมกลุ่มอะค่ะของคนที่ผ่านแล้วนะคะ ของกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ผ่านแล้ว แล้วก็เราต้องการที่จะไปช่วยเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะเก็บเหรียญนะคะ ให้เพื่อนได้เหรียญเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ยอดวิว แล้วก็ได้ยอด Subscribe เพิ่มขึ้น เราก็เลยมีการรวมตัวกันว่า เอ๊ะ You'zVoice ในเมื่อ You'zVoice เขาตั้งทีมมาช่วยกันได้ แต่หลังจากนั้นไม่มีใครช่วยเพื่อนเลย มันเหมือนถูกทิ้งร้างไปว่า เอ้ย ครบพัน ครบ 4,000 ชั่วโมง ก็ตัวใครตัวมันละกัน ก็อยู่ที่ความสามารถ แต่ตอนนี้เรามาดูสิคะว่า ความสามารถบางอย่างอะไรบางอย่าง ถ้าไม่มีเพื่อนหนุนนำอ่ะ ต่อให้เป็นเพชรมันก็จมอยู่ใต้ดิน เพราะนั้นก็คือเพื่อนก็ต้องไปช่วยเพื่อนหลังจากนั้น ก็คือช่วยเก็บเหรียญ แล้วก็ช่วยสร้างยอดวิว แล้วก็ช่วยสร้างยอด Subscribe ให้นะคะ ก็เป็นวิธีการนี้ที่เราพอจะช่วยเหลือจุนเจือกันได้ในกลุ่มยูทูบเบอร์คนไทยด้วยกัน และหรือต่างชาติ ถ้าเขาสนใจแล้วก็จะมีโอกาสไปร่วมเวทีกับเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการรวมกันตรงนี้ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากกลุ่มเล็กๆของเราก่อน เพื่อทดลองว่าพอเราทำไปแล้วกระแสตอบรับเป็นอย่างไร ซึ่งปรากฏว่ากระแสตอบรับจากคนข้างนอกเนี่ย มีส่วนหนึ่งที่พึงพอใจกับเรื่องของการทำ Buddy Talk Debate นะคะ ก็คือการโต้วาทีหรือการพูดคุยเพื่อหาข้อหักล้างกันเนี่ย ซึ่งมันได้ผลดีแล้วเราก็เห็นว่ามันสนุกสนานแล้วเพื่อนบอกอยากจะเห็นอยากจะเจออีก ก็เลยว่าถ้าใครสนใจอยากให้เราไป talk ก็คือทุกวันอาทิตย์เราให้โอกาสเพื่อนๆทุกคนคือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็ใครสนใจก็จองคิวมา แต่ว่าในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย เราขออนุญาตช่วงนี้เป็นช่วงฝึกงานของพวกเรา เราขออนุญาตให้ทีมของเราเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของการพูดคุย แล้วก็ให้กลุ่มของเราเนี่ยได้มีการพัฒนา แล้วก็ทดลองเก็บเหรียญของกลุ่มเราไปด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อให้เพื่อนได้ประสบการณ์ พอทุกคนพอในทีมเราได้ประสบการณ์เยอะมากขึ้น ได้อะไรมากขึ้น เราก็จะ อาจจะมีการสับเปลี่ยนวัน แต่ตอนนี้ต้องขอจริงๆ เพราะว่า Learning by R นี้ติดนะคะ ติดก็เลยจะทำให้ยุ่งยากกับเพื่อนคนอื่นๆด้วย ก็เลยว่างั้นช่วงนี้ขอเป็นพวกเราก่อนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่เราจะให้เพื่อนคนอื่นๆคือวันอาทิตย์นะคะ ที่จะเข้ามาจองเพื่อที่จะให้เราไปทอล์กและเราไปช่วยดันนะคะ เพราะฉะนั้นใครจองจะจอง2อาทิตย์ติดกันก็ได้ หรือจะจองอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามีคนมามากๆเข้าก็อาจจะต้องพูดคุยกันว่าวันนี้ขอบ้านนี้นะ วันนี้ขอบ้านนี้นะ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับการทำหน้าที่ของ Buddy Talk อะค่ะ แล้วก็เนื้อหาที่พูดคุยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสบายๆ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของบ้านทำคอนเทนต์อะไร ก็นำเรื่องนั้นมาพูดคุย แต่ต้องแจ้งเราล่วงหน้า เพราะเราจะต้องเตรียมเนื้อหา แล้วก็ที่จะไปพูดคุย แล้วก็สร้างบรรยากาศให้เกิดความสนุกสนาน แล้วก็เกิดการอยากพูดคุยกันมากขึ้นบนเวทีนะคะ ก็จะประมาณนี้ คอนเทนต์จะไม่หนีไปอยู่คอนเทนต์อื่น ซึ่งจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ชูเจ้าของช่อง ชูคอนเทนต์เจ้าของช่องให้เด่นขึ้น เพื่อจะให้ทุกคนติดตามและเข้าใจว่าอ๋อที่ผ่านมาพันกว่าคลิปเนี่ยเพื่อนเขาทำเรื่องเกษตรนะเพื่อนเขาทำซ่อมรถไถก็ได้ด้วยไถนาก็ได้ด้วยแล้วเขามีครบวงจรในของเขาเลยนะคะถ้าอยากดูหญ้าเขียวอยากดูข้าวสวยๆไปดูตรงไหนอะไรยังไงบ้างก็อยู่ในช่องคนใต้หัวใจหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานเลยก็ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายให้เขาเลยแล้วพอเราขึ้นไป talk เราก็จะ talk ในสิ่งที่เขาทำคอนเทนต์ของเขาทั้งหมดแล้วก็อย่าลืมนะคะว่า ก่อนเราจะขึ้นบ้านคุณเนี่ยเราก็ต้องดูตามาตาเรือคือเราต้องศึกษาคอนเทนต์ของคุณก่อนคุณก็จะได้ยอดวิวจากพวกเราส่วนหนึ่งเพราะเราต้องไปดูว่าคุณทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรแล้วหัวข้อไหนเด่นหัวข้อไหนที่ยอดวิวเยอะขึ้นเราจะนำมาปัดฝุ่นแล้วก็มาคุยกันในเวทีของท่านด้วยไม่ใช่ว่าเรา talk แค่เฉพาะคุณให้หัวข้อมาแต่เราทีมงานทั้งหมดของเราต้องทำการบ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะคร่าวๆอะค่ะถ้าสนใจก็ยินดีนะคะสามารถพูดคุยกับ ทาง ทีม You'zVoice ได้น้องทิพย์น้องอีทน้องโอนะคะแล้วก็น้องคำนางนะคะกรแฟตบอยชาแนลโค้ชถอดรหัสชีวิต My Love DRM หรือ Learning by R ก็สามารถที่จะ direct คุยกับเราได้โดยตรงว่าขอจองวันไหนแล้วเราจะประชุมทีมแล้วก็จะดูว่าลงยังไงเมื่อไหร่ยังไงบ้างก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะไม่ทราบว่าทีมงานมีเสริมไหมคะ
ไม่มีครับ
ครบวงจรแล้วค่ะ
ครบถ้วนครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ